วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปดูการขุดน้ำหมอนะคะ สงค่ะ สวัสดีค่ะ นี่เรามาดูการขุดน้ำหมอนะคะ ที่บ้านหนองเงิน หามาไปออกน้ำเหรอ
เออ เออไป
ออกน้ำเนี่ย เอาไปออกน้ำกันเนาะ ลึกมากค่ะ 5 วา การขุดน้ำหมอ ลึกมากค่ะ 5 วา อุปกรณ์ลากเอง
คือเจ้าของบ้านนะคะ บ้านหนองเงิน นี่คือเสาเติน ภาษาเมืองเลยเขาเรียกว่าเตินนะคะเนี่ย คือที่เก็บข้าว ยี่ข้าว
เลิกกันเลยเนาะ มาแล้ว พี่สัง
มีที่ไหนบ้างเหรอนี่
ได้
ขอปีว่าปีว่านี่
พี่สังก็
นี่อันเนี้ยเขามีที่ไหน มีที่ไหน เขาออกมา
ออกมาเนาะ
ออกมา ปีกปีกแค่นี้
ပေႃးမီးၼမ်ႉမႃး တူၵ်းပိုင်ႈပိုင်ႈလူးၼႃႇ။ ၼေႃႈ။
ၸႂ်ႈ တူၺ်းၶႃႈ။ ၶဝ်ဢွၵ်ႇမႃးၵေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃး ၵေႃႈယႃႇ ၵေႃႈယႃႇ ဢွၵ်ႇမႃးတီႈလႂ်သေ။
ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ ၼႆႉၼႆႉ ၶဝ်ၵူႈလူးပိူၼ်ႈၼၼ်ႉ။
မိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႃႈၶဝ်မႃး ဢီႈ ၼႃႈဢွၵ်ႇမႃးၼႃႇ။
ၼႆႉယင်းၵေႃႈ ဢၢႆႈၸီႇၼႆႉ သဵင်ႈငိုၼ်းၼမ်ၼႆႉၼေႃႈ။ ဢေႃႈ
ဢေႃႈ ၼႃႈဢွၵ်ႇမႃးၼႆႉ ၵႄႈသေ ၵႄႈ ၶဝ်မီးပဵၼ်ပွတ်းပဵၼ်ပွတ်း မီးတီႈၼႃႈ။
ဢဝ် ပေႃးၶူတ်ႉၼႃႇ လႆႈပဵၼ်ပွတ်းပဵၼ်ပွတ်းၼႆႉၼႃႇ။
ပဵၼ်ပွတ်းပွတ်းၼေႃႈ။
ဢေႃႈ ဢွၵ်ႇမႃး။
ၶွင်ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ၵႆႇယႃႈၸိူင်ႉၼႆဢႃႈ။ ၶွင်ပိူၼ်ႈၼႃႇ မီးၼေႃႈ။ ၶွင်ပိူၼ်ႈၵေႃႈမီးၼေႃႈ။ ၵွၼ်ႇၵေႃႈ မၼ်းမီးသူၵၼ်ၼႃႇ။
วิธีลากนะคะ ลากดินข้างล่างขึ้นมาข้างบน
เหลือนี่เหลือให้เธอกันเลยนี่ไอ้แค่นี้เลยเหลือนี่เปื้อเปื้อผมมา
เหลือมีอย่างเกิน
เหลือมี
ยิ่งลึกยิ่งขุดยาก เขาบอกอย่างนี้
เหลือมันมีกี่ว่า
อันเหลืองขุดยากเลยนะ
เหลืองขุดยากอะ
อ๋อ พวกอันเหลืองจากไหนกันเนาะ อ๋อ ถ้ามันเป็นดินเหลืองๆอย่างนี้มันขุดยาก
ก็
นี่มัน
หน้ามานี่
มันมีสองแบบ
ใจปื้มจ้ะ
ขาวกับเหลือง
ปามปามมาแต่นี่
ถ้าเจอเหลืองๆแบบนี้มันขุดยากค่ะ ถ้าขาวๆนี้ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่อะ